ครับ สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้เป็นการสอนการนำเข้านะครับข้อมูล Excel ในรูปแบบของภาษีนะครับ ให้ท่านคลิกที่รูปแบบ คลิกที่ต้นแบบไฟล์ Excel เพื่อจะดูรูปแบบนะครับ ก็จะประกอบด้วยนะครับลำดับก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ทะเบียนรถประจำปี ชื่อ บริษัทประกันภัย ชื่อโบรกเกอร์ วันที่เริ่มต้น วันที่สิ้นสุด รูปแบบวันที่เริ่มต้นวันที่สิ้นสุดนะครับกำหนดรูปแบบเป็น text นะครับ เมื่อท่านคีย์ข้อมูลในต้นแบบไฟล์ Excel เสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่เลือกเมนูอัปโหลดไฟล์ครับ เลือกไฟล์นะครับ ระบบจะดึงข้อมูล Excel มาแสดงนะครับ ให้กดปุ่มนำข้อมูลเข้าระบบ รอสักครู่นะครับ การนำเข้าข้อมูลภาษีจากไฟล์ Excel ก็เสร็จเรียบร้อยครับ